สวัสดีครับวันอาทิตย์กับ มาร์คแบร์ฮะตอนนี้เรากำลังเดินทาง นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เราค่อนข้างมีกิจกรรมหลากหลาย
ใช่เป็นวันยุ่งๆครับ
ล่าสุดคือเพิ่งรู้ว่าที่บ้านเรามีต้นไม้ ต้นอะไรนะต้นนางกวัก
ต้น นางกวัก
นางกวักแล้วก็
พลับพลึง
พระพึงด่าง
ด่าง
อ้าวกะแล้วแม่งด่างงี้มีราคาแน่ เริ่มต้น60 บาท <laughs> อันนี้ผมไม่เท่าไหร่คุณมาร์คคุณเคยเข้าวงการต้นไม้ไหม
เคยครับ
เป็นยังไงบ้างวงการต้นไม้คุณ
โอ้โหแม่งสุดยอดเลยครับ ตั้งแต่ศึกษามานี่ <laughs> รู้หมดเลยว่าแม่งต้นไม้แม่ง
มันด่างอยู่แล้วไอ้เงี้ย
ต้นด่างอยู่แล้ว
กูก็เข้าใจว่ามันกลายพันธุ์ไอสัตว์พระต้นนี้มันด่างอยู่แล้ว บ้าเลยอันนี้ยังกระจอกวงการต้นไม้คุณมีช่วงหนึ่ง
ครับ
ผมเนี่ยเข้าวงการพระเครื่อง
เป็นไงครับ
ผมกะแล้วอุ้ยแหมบ้านผมก็พระเก่าเยอะแยะ
รวย รวยเลยใช่ไหม
วงการพระเครื่องเล่นทีเป็นล้านเป็นแสนยังต่ำหลักหมื่นหลักพัน
เออ
ผมเข้าวงการพระไป2 เดือน
เป็นไงฮะ
บ้านกูมีแต่พระปลอม
<laughs>
แม่งเอ้ย
กูไม่น่าเข้าเลย
กูไม่น่าเข้าเลยตอนแรกกูก็รู้สึกว่ากูก็ศรัทธาอย่างสุดยอดอยู่ พอเข้าไปแม่งเอาให้ใครเช็คแม่งมีแต่พระปลอมกูแบบ
กูออกจากวงการเลย
กูออกแล้วครับกูออกจากวงการแล้วตอนนี้บ้าเอ้ย เซ็งใช่ไหม นะฮะ
ก่อนที่จะเข้าวงการนะครับ
ก่อนที่จะเข้าวงการก็คิดแล้วโอ้ยในย่ามนั้นอย่างต่ำมีรถเบนซ์จอดในย่ามชัวร์ พอเข้าวงการไป อู้มีแต่พระปลอม
กูได้ขายกรอบกินแทนใช่ไหม
ไม่ต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าอะไรเนี่ยจริงๆพระเครื่องนะครับพระเครื่องไม่มี ไม่ใช่จะพูดว่าไม่มีจริงไม่มีปลอมก็ไม่ได้
ไม่มีแท้ไม่มีปลอม
ผมชอบคำหนึ่งนะครับจากตอนที่ผมเข้าวงการพระเครื่องมาสักพักหนึ่งเนี่ย มีเซียนพระท่านหนึ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระจริงพระปลอมพระที่ออกจากวัดผ่านงานปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ โดยการที่จริงๆแล้วศาสนาพุทธเราไม่ได้ ให้ทำสิ่งพวกนี้แต่ด้วยความเป็นไทยเราอะไรเงี้ยการยึดเหนี่ยวจิตใจก็ดีนะครับสำหรับวงการพระที่ผมเข้าไปก็ทำให้ผมมีความรู้เยอะแยะ และตอนนี้ผมก็เลยตัดใจออกมาแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเวลาผมขายพระให้ใครนะครับเพราะผมไม่ได้ขายนะครับ
แต่ถ้าอยากรู้พระจริงนะฮะพระจริงต้องใส่ จีวรแล้วก็บิณฑบาตได้ฮะอันนั้นคือพระจริง
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางตอนนี้ออกจากตัวเมืองขอนแก่นมาแล้ว นะครับเพื่อจะเดินทางไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่า จะถึงตอนไหน
ไปหาสส
จะไปหาคุยกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ซะหน่อยนะครับแล้วที่คุณเห็นด้านหลังนี้โต๊ะนะครับไม่ใช่โรงนะครับ <laughs> หลายๆคนเข้าใจผิดนะฮะ โอเคครับก็มาเจอกับรายการมาร์คเอาได้ ทุกครั้งที่เราอัดแล้วก็มาร์คตัดนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับ
ถ้าคลิปนี้ไม่หาย
เมื่อคลิปนี้ไม่หาย
on air แน่นอน
ใช่นะครับแล้วก็ วงการพระเดี๋ยวมีโอกาสผมเข้าไปอีกแน่นอน <laughs> เข้าไปอีกแน่นอนผมประทับใจ
กะเอาจะซื้อเบนซ์ให้ได้ไหม
โอ้ยกะมีเบนซ์เลยเหี้ยเบนซ์ในย่านนั้นยังไงมีเบนซ์คัน อยากไม่ได้เบนซ์อย่างน้อยก็มีซีวิกตัวท็อปสักคันนึงโอ้เย็ดเค
นี่
<laughs> นะฮะก็ สนุกสนุกกันไปครับหลายๆคนก็ช่วงนี้โควิดเนาะมันก็มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็น เซิร์ฟสเก็ตอย่างนี้ก็พยายามอย่าเข้าละ ก็ใจไม่ถึง
เป็นไงครับ
บอร์ดหัก นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้กำลังทำเพลงใหม่กันอยู่เดี๋ยวเพลงใหม่กำลังจะปล่อยเร็วนี้ก็ทำ demo แล้วนะครับยังไงฝากช่อง Two Flow for Life ใช่ไหมวะ
ใช่ครับตัวฟอร์ไล
Two Flow พิมพ์24 FL นะครับอยู่ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็เรา อยากมีเพลงที่ได้ล้านวิว สักทีนะครับเพราะว่า
ทำมานานแล้ว
มันก็ทานแกบละตอนนี้เราก็ทานแกบแล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้า ท่านไม่สนับสนุนเรา เดี๋ยวไมค์ที่เราเอาไว้ใช้อัดเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่โรงจำนำอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ล่าสุดจะทำ production house นะครับแต่ว่า กล้องก็ไปแล้วเหมือนกัน
อย่าไว้แค่กล้องครับ
<laughs> เป็นไงฮะ
สิ่งสุดท้ายรถนี่ก็จะไปแล้ว รถก็จะไปอยู่กับไฟแนนซ์แล้ว
นะครับรถอยู่กับเรามาเป็นปี
เฮ้ยชีวิตนี้แม่งมีความสุขจังเว้ย
ผ่านไป <laughs> มีความสุขจังโว้ยนะฮะ เดี๋ยวไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับผลงานเพลงแล้วก็เดี๋ยว รายการเอามาร์คเอาอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยว
วันนี้
มาเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมา เรื่อยๆฮะ
ได้ครับ แล้วก็คติประจำใจสำหรับเทปนี้คือ อย่ารู้เยอะนะครับ
อย่าเข้าวงการเข้าวงการควรศึกษาให้มันดีกว่านี้
<laughs> ล่าสุดผมอันนี้แถมล่าสุดผมเข้าวงการNFT มา
เป็นไงครับ
วาดไป100 กว่าตัว
เป็นไงฮะ
นิ่งกริบ
กะว่าจะซื้อเบนซ์
กะว่าขายหมดนี่อย่างต่ำ ดาวรถสักคันหนึ่ง เย็ดเข้ตอนนี้อย่าว่าดาวรถเลยช้อนสักคันกูยังไม่มีเลย <laughs> นะฮะก็ยังไงฝากติดตามเราไม่ยอมแพ้ชีวิตอยู่แล้วยังไงก็ ชีวิตเราไม่ได้สู้แค่คนเดียวนะครับ เพราะเราต้องสู้กับไฟแนนซ์ด้วยขอบคุณครับ